คำสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
เอายายตาเอารถគ្នាក្វៃកធុកកធឿនឲ្យเด้อ
ตีสี่ ได้เวลาไป จ่ายตลาดนะครับ เดี๋ยวไปเตรียม วัตถุดิบ ทำก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ เดี๋ยวไปตลาดกัน
โอเคทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราจะไป ตลาดสดกันนะครับเดี๋ยวไปเตรียม วัตถุดิบ มาทำก๋วยเตี๋ยวกัน โอเคไปกันเลยครับ ตอนนี้เรา กำลังขับรถไปที่ตลาดนะฮะ บรรยากาศช่วงประมาณ ตีสี่กว่าๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา กดเงิน กันนะครับ เรามาถึงตลาดแล้วนะครับนี่ สังเกตได้จากตรงนี้นะ หอนาฬิกา เดี๋ยวไปดูตลาดสดด้านในกัน ของมาบางส่วนนะครับเพราะว่า มันหนักนะฮะเดี๋ยวต้องเอารถไปจอดรับนะครับตอนนี้ก็เอามาบางส่วนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป บ้านถนนกันนะครับ สวัสดีครับบ่าวโตคนบินได้ นะครับในช่อง Bantanon Paramotor นะครับ ครับวันนี้ก็เป็น กิจกรรมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่เราก็กำลังต้ม โครงหมูนะฮะ ทีมงานของเรานะครับยายทอมเฝ้าบ้านนะฮะอ่าเดี๋ยวดูสภาพตอนตอนกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็น้องทินนะเนี่ยน้องทินกำลังเตรียมถัง อยู่นะในตอนนี้อ่า
ถังน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็งอยู่
เออยังไม่เปลี่ยนเสื้อเลย
นี่คือบรรยากาศ
ล้างจานน่ะ
ก่อนที่จะมีการ กินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับแล้วก็การเตรียมตัวนะฮะ แล่เนื้อนะครับโดย ครัวไม่พร้อมนะฮะ <laughs>
สมัยแต่ก่อน จานละสิบบาท พิเศษสิบห้าบาท
สวัสดีค่ะ คุณวันเกิดของแม่คำให้คุณคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุนั้นขวัญยืน ให้คุณแม่ สบายดีนะคะ โอเคไหม ไม่โอเคได้
เยี่ยม
<laughs>
คุณแม่คำ อ่าคุณแม่ของพี่โม อ่าวันเกิด ของแม่ให้ให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานนานๆ
ทีมงานรอนานแล้วครับ หิวจนหลับเลยนะฮะ ทีมงานของเราก็มีเท่านี้ใช่ไหม
มายังไม่มา
ยังไม่มาเนาะ
จ้า
แม่คำ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ร่างกายสุขภาพแข็งแรง คิดการสิ่งใดสมความปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สาธุเจริญเจริญจ้า
ด้านนั้นพูดเรื่องคนเอง
បងអូនកូនចៅតែងទូចជ្រួយច្ដង ហក់នេះមកផកមកស៊ីเด้อแน่แม่เอายายตาទាំងអស់រាល់គ្នាក្វៃកធុកកធឿនឲ្យเด้อแน่พวกកូនពនចៅរស់ ស៊ីមិន កើតក្រ បៀតក្វៃ ស្គាល់យ៉ា ស្គាល់ក្រវៃថាស៊ីតែ ឯងเด้อแน่
เออทาที่แต่เองแต่เองแม่น่ะ โอ้ทาที่แต่เองแต่เองอย่าไปรับ
ផក ស៊ីเด้อต้องเอาរាល់គ្នាតាមคนណានេះឲ្យត្រូវរង្វាន់ទីនឹងណែ
โอ้เจ้าฮะ
แม่คำสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้ร่ำร่ำรวยรวยนะจ๊ะ
แรงเด้อวันยื น รำ
ขอบคุณนะ
คุณแม่
รวยรวยนะถูก
คะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ถูกลอตเตอรี่เด้ อ
โอเคครับงานมาเพิ่มนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
มาเรื่อยๆทยอย กันมานะครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ มาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ นิมนต์หลวงพี่เจ้าอาวาสวัด ปราสาทมีชัยนะครับ มา ฉันเพลนะฮะ
ให้กินข้าวอิ่มแล้วค่อยมากินได้ไหมขอร้อง
อดีตกุ๊ก ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านยายทอมแต่ก่อนนะครับ วันนี้ก็
มือหนึ่งมือหนึ่งบอกกระบี่มือหนึ่ง
เป็นวันคล้ายวันเกิดของ คุณแม่คำนะครับ ซึ่งเป็นคุณแม่ของพี่โมนะครับ
อะไรยกเม็ดก่อนก็เติร์ดตึ๊ดเม็ดเอง
อันนี้ก็จะเอาไปประเคน พระที่วัดนะครับ อ่า
ลูกชายมาแบบตื่นเต้นมากอะตั้งชื่ออะไรดี บุญมันใหญ่ต้องใช้ชื่อบุญโต
ที่มาของชื่อบุญโต
แต่ตอนเลี้ยงที่บ้านน่ะเป็นนุ่งนะ
ที่มาของชื่อบุญโต พ่อเขาจะตื่นเต้นมากแบบโอ้โหคุยดีใจ
อืม
เออคุณมงคลแกดีใจไงเพราะตอนนั้นเราแต่งงานกับคนลูกบ้านนี้อ่ะ
แล้ว
ก็อวดใหญ่เลยบอกมาบ้านโกนปรหอยได้ชมโอ้ยบอลทมเฮยบ้านบอลทมเฮยนี่บ้านโกนปรหอย
ออมบ้านละ ก่อน
อืม
ตั้งชื่อบุญโตไปซะสิ
ใจละคงเมนึงบ้านละ
พ่อแม่พี่น้องบ้านถนนก็ทยอยกัน มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ ก็แต่ละคนก็มีความสุขไปนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็ได้อวยพรให้คุณแม่คำนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศบรรยากาศก่อนที่เราจะปิด นะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ให้ดูนะครับ ข้างหลังก็ จะเป็น คุณแม่นะครับ ฝั่งนี้ เป็นคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ก็มากัน นะครับ ก็เดี๋ยวภาพกิจกรรมจะเรียบเรียงให้ ให้ทุกคนได้ได้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโต คนบินได้นะครับ ในช่อง Bantanon Paramotor นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็น แรงสนับสนุนเสมอมานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ เสร็จภารกิจแล้วครับเดินทางกลับเมืองนะครับ เจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ ฝากติดตาม ช่อง Bantanon Paramotor ด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok บ่าวโตคนบินได้นะครับบ๊ายบายครับ